สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ เดี๋ยวแมงกะบี้จะให้ดูไม้นะครับที่ผ่าเป็นไม้สักนะครับ วันนี้ผ่าไม้ท่อนแรกนะครับ มาดูกัน นี่ครับ ไม้สักท่อนแรกที่ผมผ่านะครับ อ่านี่ก็คือลายไม้นะครับ นี่ครับ ลายไม้สักนะครับ อันนี้ผมจะผ่าเป็นไม้แปรนะครับ ตอนนี้เราเปิดเขาเรียกว่าเปิดปีกนะฮะ อันนี้คือเปิดปีกหน้า เปิดปีกหน้าแรกก่อน ต่อไปก็จะคว่ำตัวนี้แล้วก็ตีเส้นนะครับ แล้วก็ เลื่อยแผ่นต่อไปนะครับ ขี้เลื่อยก็เต็มเลย นะครับ ขี้เลื่อยอย่างดีนะครับ ขี้เลื่อยไม้สักนะครับ นี่ครับทุกคน ไม้สักมันเป็นไม้ลายที่สวยอยู่แล้วนะ นะครับ